โรงเรียนบ้านดงน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต 2 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านดงน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ตั้งอยู่บริเวณบ้านดงน้อย เลขที่ 219 หมู่ 4 ตำบลผาขาว อำเภอผาขาว จังหวัดเลย มีพื้นที่ทั้งหมด 28 ไร่ 3 งาน จัดตั้งและเปิดทำการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2514 ขยายทำการเปิดการสอนระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2521 ขยายเปิดทำการสอนระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2537 และขยายเปิดทำการสอนระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2539 ครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 21 คน บริหารงานโดย นายเลิกชัย คำวงคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงน้อย โรงเรียนบ้านดงน้อย ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก เข้ามาช่วยคัดกรองป้องกันยาเสพติดภายในโรงเรียน ให้กับนักเรียน บุคลากรในโรงเรียน หน่วยงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลผาขาว หน่วยงานจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผาขาวด้วยดีเสมอมา สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ มีดังนี้ ขั้นที่ 1 การกำหนดนโยบายและประกาศนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขั้นที่ 2 โรงเรียนมีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ขั้นที่ 3 โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3.1 ทำความสะอาดบริเวณที่อาจเป็นแหล่งมั่วสุม 3.2 ไม่รับการสนับสนุนใดๆ จากผู้ผลิตหรือนำเข้ายาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3.3 จัดบรรยากาศทั้งในและนอกห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ไม่เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด ขั้นที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร 4.1 ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกัน 4.2 ส่งเสริมให้นักเรียนประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างค่านิยมการไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่องทางที่หลากหลาย 4.3 ส่งเสริมให้นักเรียนสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนในสถานศึกษามีภูมิคุ้มกัน ขั้นที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านดงน้อยได้ส่งเสริมให้นักเรียนเฝ้าระวังและป้องกันบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งในและนอกโรงเรียน อีกทั้งให้นักเรียนจัดทำสื่อการเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อมีภูมิคุ้มกันในการปกป้องตนเองจากการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขั้นที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกระบวนการคัดกรอง ป้องกัน และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง มีกระบวนการในการช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีกระบวนการส่งต่อนักเรียนที่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เข้าสู่ระบบบริการเลิกตามความเหมาะสม และติดตามผลของนักเรียนที่เข้าสู่ระบบบริการอย่างต่อเนื่อง ขั้นที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนบ้านดงน้อย มีกิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องโทษ พิษภัย และผลกระทบของผลิตภัณฑ์ยาสูบ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับชุมชน เช่น กีฬาชุมชน การบริจาคของในวันเด็ก โรงเรียนบ้านดงน้อยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โดยการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม เห็นโทษของยาเสพติด และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยมีการบูรณาการการจัดการเรียนการสอนเรื่องยาเสพติดทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมทำเทียนหอมไล่ยุง กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นอีกกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะด้านคุณธรรมจริยธรรมอันดีในอนาคต กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมฝึกซ้อมเผชิญเหตุหนีซ่อนสู้ เป็นอีกกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะด้านการเอาชีวิตรอด ควรจัดให้กับผู้เรียนในยุคนี้เป็นอย่างยิ่ง กิจกรรมที่ 4 กิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อลดโรคไข้เลือดออก กิจกรรมที่ 5 กิจกรรมเสริมสร้างอาชีพในการประดิษฐ์ที่แขวนเปลจากไม้ไผ่ กิจกรรมที่ 6 กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ กิจกรรมที่ 7 กิจกรรมรำแห่เทียนวันเข้าพรรษา โรงเรียนบ้านดงน้อย มุ่งหวังให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด